สวัสดีค่ะเพื่อนๆใหม่นะคะ กัตติยา channel ค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการจัดพวงหรีดแบบกลมนะคะ เพื่อนๆหลายคนถามมาว่าจัดพวงหรีดแบบกลมที่ใช้โครงไม้แบบนี้นะคะ โครงกลมแบบนี้ เอ่อทำยังไงนะคะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายวิธีทำโดยละเอียดนะคะ ทุกคนเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ก็สำหรับมือใหม่นะคะ ดูแล้วก็สามารถทำตามได้นะ เราเชื่อว่าเพื่อนๆสามารถทำได้นะคะ เราทำได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้นะเนาะ ก็มาดูกันนะคะเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะ ก็หลังจากที่เราได้โครงกลมแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราต้องใช้โฟมนะคะในการยึดติด ในโครงกลมแบบนี้นะคะ เราก็จะไปตัดโฟมกันเลยค่ะ สำหรับโฟมนะคะเพื่อนๆเราก็ซื้อมาเป็นแผ่นแบบนี้นะ ก็อาจจะจ้างร้านตัดหรือว่าเรามาตัดเองก็ได้นะคะ นี้พอดีว่าเราซื้อมาทำหลายอย่างอ่ะ ก็เลยมาตัดเองเนาะ อย่างเช่นทำหลังหีบก็ต้องตัดเอง แล้วก็มาทำพวงหรีดที่ โครงใบโพก็ตัดเองนะคะ แล้วตอนนี้เราจะมาตัดทำ พวงหรีดกลมก่อนเนาะ อันนี้เราก็ซื้อขนาดสองนิ้วนะทุกคน แบบนี้นะ สองนิ้วไหม ใช่ สองนิ้วนะ ราคา เอ่อ ตอนนี้น่าจะร้อยแปดสิบบาทนะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าขึ้นราคาหรือเปล่านะ อันนี้เราซื้อประจำก็ร้อยแปดสิบบาท อ่ะ เสร็จแล้วก็นี่เลย บ้านก็ ดู ดูงานก็แล้วกันนะ ค่ะ ก็หาพื้นที่ในบ้านที่เรามีนะคะเพื่อน อ่า ส่วนเราที่เราจะตัดแล้วก็ไปใส่ที่โครงไม้กลมนั้นเราจะตัด สามนิ้วนะคะในเงี้ย เอ่อ ความกว้างสามนิ้ว แล้วก็ความยาวนี้เดี๋ยวเรามาตัดแบ่งเอานะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะ ใช้สีเมจิกหรือว่าปากกาที่มีที่บ้านก็ได้นะคะ ขีดไม้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นไม้บรรทัดก็ได้นะ เราก็ใช้อะไรนะ ไม้ บรรทัดสั้นๆก็ได้เนาะ อ่า เราก็ตัดเลื่อยนี่ก็ซื้อที่ร้านทุกอย่าง ยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆ นี่เลยต้องมีนะ ขาดไม่ได้เลย แล้วก็ตัดลงไป ปกติแล้วเราจะเหยียบตรงนี้นะ แต่ วันนี้ทำคลิปอะ มันก็เลยไม่สะดวกค่ะ เดี๋ยวนะ ก็ตัดลงไปเลยค่ะ หามุมหาโต๊ะอะไรก็ได้นะ ขยับนะ ให้มันตรง อย่าให้มันเบี้ยวเนาะ เพราะว่าถ้าเบี้ยวหนึ่งอันแล้ว อันต่อไปก็จะเบี้ยวไปเรื่อยๆนะคะ อ่า เราก็จะได้แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะตัดอีกหนึ่งอันนะ เดี๋ยวเพื่อนๆตอนนี้เราก็ตัดได้แล้วนะ สามอัน เดี๋ยวเราจะเอาไปตัดต่อ แล้วก็จะตัดเป็นท่อนต่อเนาะ ท่อนก็ สักหก ท่อนก็ตัดหกเซน เอาหกนิ้วนะคะทุกคน มันก็จะได้ประมาณห้าท่อน ก็ หก กะประมาณ ห้า แล้วก็อันนี้ก็แบ่งครึ่ง เกินมานิดนึง เนี่ย มันก็จะได้ทั้งหมด ห้าท่อน อันนี้ก็แวะมาดูกำลังใจของเรานะคะทุกคนตอนนี้ <laughs> แพนเค้กสลบไปเรียบร้อย ส่วนคนนั้น ยกมือหน่อยค่ะ กำลังใจของแม่ คนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการมัดยึด หนึ่งพวงก็จะใช้ โฟมอยู่ที่ห้า หกก้อนด้วยกันนะคะ เพื่อนก็อันดับแรกก็อย่างนี้ก่อนเลย เดี๋ยวก่อนลูก เพนกวินไปก่อน อันนี้นะคะเราก็จะ เอาวางกำหนดไว้เป็นด้านบนตรงนี้เราจะถือเป็นที่จับด้านบนนะเดี๋ยวเราก็
เอาแมวมาปล่อยค่ะ หนูเอาแมวมาปล่อย
ค่อยมามัดเนาะ อ่า แล้วก็ด้านล่างนะคะ แล้วก็ ขยับมาด้านข้าง ด้านข้าง แพนเค้ก อ่ะ อย่างนี้นะคะ ก็จะใช้ทั้งหมด นี่เลย หกก้อนด้วยกันนะคะ การยึดก็ใครที่สะดวกเป็น cable tie ก็สะดวกใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ใครที่สะดวกใช้ฟางก็ได้เช่นกันนะคะ ประหยัดด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราลอง cable tie ให้ดูก่อนนะ อ่ะ มาจากด้านบนก่อนก็แล้วกัน บนล่างเหมือนกันเอามา กวนแม่จังเลยนะ เด็กๆพวกนี้ Cable tie ก็จะมัดแน่นสะดวกนะ ตรงนี้เรา มัดตรงนี้เป็นด้านบนก่อนก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเผื่อฟางมันเข้าไม่ได้ เชือกฟางตรงนี้เราก็มัดยึดเป็นที่จับนะ เห็นไหมเนี่ย ก็มัดเฉยๆนี่แหละ ยึดเป็นที่จับ อ่า แล้วก็ส่วน cable tie นะทุกคนก็ดึง อืม ก็แบบแน่นไง ง่ายเลย ที่เออ จริงๆมันอันเดียวก็ได้แต่มันก็ขยับอยู่นะ ใช้สองอันมันก็จะเปลืองหน่อยนิดนึง แต่ว่าก็จะ สวยดีเนาะ มัดให้ดูทั้งสองอย่างเลยนะ อ่ะ แบบนี้เป็น cable tie ใช้ง่าย นี่ อ่ะ มัดหัว มัดหัวไปก่อน ใช้สะดวก cable tie นี่ก็ซื้อร้านถูก อย่าง ยี่สิบบาทเหมือนกันนะ เอาสิครับ ถุงนึงมันก็มีหลายอันนะ เอาที่มันพอดีก็ได้ ขนาดสั้นลงมาหน่อย อันนี้เมื่อกี้ขนาดยาวไปหน่อย แบบนี้นะ อืม นี่เลย ก็จะแน่นกึกเลยค่ะนี่ อย่างเงี้ย แน่นมาก เออ ใช้ง่ายเนาะ เห็นไหม อ่า ส่วน ใครที่ไม่ได้สะดวก cable tie ก็ใช้ได้เช่นกัน เชือกฟางก็มัดเหมือน cable tie นั่นแหละ ขยับด้วย แล้วก็บอกหลายๆแบบ ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้โครงไม้ที่ติด โฟมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามา ยึดกับขาตั้งหรีดแบบนี้นะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่มือใหม่นะคะ แล้วก็เพิ่งทำนะคะ เพิ่งหัดทำก็เอาพิงกับฝาก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ฝาผนังก็ได้ เพียงแต่เอา เอ่อ เราเคยนะพิงกับฝาผนังแล้วก็เอาอะไรโฟมก็ได้มาลองตรงนี้ให้หน่อย เพราะว่าฝาผนังเนี่ยมันก็จะแบบติดแบบตรงๆใช่ไหม มันไม่มี curve ออกมาข้างนอกเนาะ เราก็เอา เอาโฟมเอาอะไรก็ได้มาลองด้านหลังนิดนึง แบบนี้ให้มันเด้งออกมาหน่อยเนาะ ก็ง่ายๆนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะนะ ลองดู อ่า แบบนี้นะคะ แล้วก็นี่เลย เราก็เตรียมกาวนะ เตรียมกาว กาวก็กาวลาเท็กซ์ ทั่วไปเนี่ยแหละค่ะทุกคน แต่อันนี้เรา เอ่อ จะเป็นกาว เอ ที เอ็ม เนาะ เพราะว่าเราใช้ทำดอกไม้อยู่แล้วนะ มันก็จะติดดีกว่า แต่ว่าก็กาวอันไหนก็ติดได้เหมือนกันนั่นแหละเนาะ อ่ะ ส่วนอันนี้นะ ก็ <laughs> อย่างที่บอกจะละเอียดนะ หลายคนอาจจะมีคำถาม หลายคนอาจจะแบบ อุ๊ย เล็กๆน้อยๆเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษนะ กระดาษที่เราจะทำรองรอบนอกนี้นะคะ ก็จะใช้เป็น พับเป็นแบบพัดแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู เราจะใช้ทั้งหมด สิบห้า อัน ประมาณนะ เท่าที่ทำนี่ก็มีประมาณ สิบห้า อัน เดี๋ยวพับให้ดู วางไว้ก่อน อ่า มีพัดลมเป่านิดนึงนะ เป่าผมให้กวนๆนิดนึง มึนหัวนิดนึง เพราะว่ามันอากาศร้อนค่ะ เพราะว่ามันอากาศร้อนเนาะ ค่ะ ก็นี่เลยกระดาษที่เราตัดนะ ที่ในคลิปเราตัดตอนเช้าเลยพวกนั้นนะคะ หลังจากตัดกระดาษแบบนี้แล้วเราก็พับครึ่งนะ พับครึ่งให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อน นี่เลย ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะ เออ แล้วก็หมุนค่ะ หมุนให้เคลื่อนไปด้านข้างนะ เออ ด้านข้างแบบเป็นพัดแบบนี้นะ เออ พอให้มันมี curve แบบนี้ แล้วก็พับครึ่งค่ะทุกคน พับครึ่งแบบนี้ เนี่ยเห็นไหม เออ แล้วก็พับครึ่งอีกสองทบ นะคะ นี่ พับครึ่งอีกสอง แบบนี้เลย นี่ ก็จะได้แบบนี้นะ ง่ายๆนะ แล้วก็เอาไม้ ไม้เสียบลูกชิ้นนี่แหละ เบอร์ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเบอร์หกนะ ใช้เบอร์หกหรือเบอร์เจ็ดนะคะ เพื่อนเบอร์เจ็ดก็จะใหญ่มาอีกหน่อยนึง เผื่อพวงที่มีราคาสูงขึ้นเนี้ยค่ะ อันนี้เป็นเบอร์หกก็จะแคบหน่อย ก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยอยู่นะ เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยประมาณหนึ่งร้อย แล้วก็เอาไม้เสียบลงไปนะทุกคน เข้าไปในร่องกระดาษเรานี่นะ แล้วก็เอาหนังยางนะ คล้องตรงหัวไม้นี้ แล้วจับไม้ให้แน่นๆ แล้วก็หมุนค่ะ หมุนรอบเลย หมุนรอบแน่นๆเลยนะ อันนี้จะประหยัดสุดละ แล้วก็ง่ายสุด ถ้าเราใช้อ่าสกอตเทปเนี้ยค่ะ มันก็จะเคลื่อนที่ได้ แล้วเราก็จะเอาส่วนที่เหลือพอแน่นแล้วนะ ก็มาคล้องกับหัวตรงนี้เนี่ย ก็แน่นเลยเชิญค่ะ ไม่ไปไหน <laughs> แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ อย่างสกอตเทปเนี่ยถ้าราคาถูกเนี่ยมันก็จะหลุดง่ายด้วยนะทุกคน แต่พอเป็นหนังยางเนี่ยประหยัดด้วย แล้วก็ราคาถูกด้วย ถุงนึงก็ถุงใหญ่ๆนะ ไหนอ่ะ ห่อใหญ่ๆนี่เลยนะคะ ห่อแบบนี้ก็หกสิบ น่าจะหกสิบบาทนะ ใช้ได้นานเลยนะ อ่ะ ละเอียดแล้วนะ เออ เดี๋ยวนะนะ แล้วก็ใช้ไปเลย เสียบกาวลงไป จิ้มกาวลึกไหมอย่างเงี้ยนะ ก็จิ้มกาวไปสักครึ่งนิ้วนึงเนาะ อ่ะ นิดนึงก็ได้ละ ประมาณเนี้ย จิ้มกาวเข้าไปประมาณนี้นะ แล้วก็เสียบจากด้านบนเลย เรียงมาเลย อ่ะ เราขอยืนนะ ด้านบนก่อนเนาะ เอ ได้ไหม ถ้าไม่ใช่แนวนอนก็จะไม่ชัดเนาะ เอาถอยหน่อยก็ได้ ขอถอยนิดนึง เห็นมอเตอร์ไซค์แล้วมันงงๆเนาะ อ่ะ แบบนี้นะ แล้วก็อีกทีใช่ไหม อ่ะ หนึ่งอันแล้ว ก็ไล่มาเลยค่ะทุกคน สอง สาม เอ้ย เอา เอานี้ไปด้านหลัง เอานี้ไปด้านหลัง นี้มาด้านหน้า สี่ ห้า หก เสียบลงไปสักครึ่งนิ้ว หมายถึงเสียบลึกลงไปนะ สี่ สี่ สอง สิบสาม สิบสี่อันจริงๆ สิบสี่นะ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นสิบสี่อัน แล้วก็กลมๆใหญ่ๆเลย ได้กลมแบบนี้เลยนะ เป็นสิบสี่ ไกลไหนก็ได้นะ เห็นรถต้องมีหนึ่ง เออ ได้สิบสี่ละ แล้วก็ เราก็จะใช้อีกแบบนึง แบบนี้นะ แบบที่เป็นแบบนี้กระดาษ เดี๋ยวเอาให้ทำให้ดู เราทำเป็นกองไว้ละ อันนี้ก็เหมือนกัน ทำก็คือพับครึ่งนะ พับครึ่งแล้วก็พับตรงด้านข้างเนี่ย เข้าไปตรงนี้ เข้าไปตรงที่สามเหลี่ยมเนี่ย แล้วก็ด้านข้างนี้ก็พับเข้าไป ให้มันเป็นแบบนี้ ไม่ยากนะเพื่อนๆ เนี่ยง่ายๆ อ่า เสร็จแล้วก็พับหนึ่ง สอง ยุบมันเข้าตรงเนี้ย ให้มันเป็นแบบนี้ นะ เราก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นขนาดเดิมของเรา หนังยางคล้องที่หัว หมุนรอบ แน่น แล้วก็คล้อง แบบนี้ รับรองไม่ไปไหนนะ โอเคนะ แล้วก็เสียบไล่ไป อันนี้ก็ไล่ๆไปเรื่อย นับจำนวนกระดาษก่อน สอง สี่ ห้า ไม่เคยเห็นใครเป็นตัวอย่าง อ้าว นี่ไง เสร็จแล้ว อันนี้รอบวงนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะใช้ดอกไม้นะ ต่อไปก็จะเป็นดอกไม้ เดี๋ยวเราไปเอาดอกก่อน เป็นโทนเขียวเราก็จะใช้เขียวขาวแบบนี้เลยนะคะเพื่อน อันนี้ก็ถุงนึงจะมีห้าสิบดอกนะ เราก็จะใช้ประมาณยี่สิบห้านะเพื่อนๆ ใช้ครึ่งนึง เพราะว่ามันจะได้สักสองพวงนะ บางครั้งก็งงๆ ก็ทำ ถอดหรือยัง ต่อไปเราก็จะใช้เป็นสกอตเทปนะ สกอตเทปนี้ก็ซื้อร้านทุกอย่าง ยี่สิบบาทก็ได้นะคะเพื่อนๆ เราจะ เอามาต่อดอกนะ ต่อดอกก็นี่เลย มันนี้ตรง ตรงนี้จะเป็นลวดนะ เวลาเราต่อเราก็อย่าต่อจนสุดอย่างนี้นะ มันจะหักงอไม่ได้ ต่อลงมาข้างล่างเผื่อว่าเราจะหักงอแล้วเราจะได้หักได้นะ แบบนี้แล้วก็ใช้สกอตเทป ดึงสกอตเทปมา แปะ ตั้งแต่กระดาษตรงนี้แล้วก็ลงมา เอียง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 ลงมา นี่ แบบนี้นะทุกคน แล้วก็ อ่า จัดกลีบดอกให้เรียบร้อย อันนี้เรียกว่าดอกลิลลี่นะ ช่วงนี้ดอกจะห่างหายไปนิดนึงนะ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้ สั่งได้ แต่ว่าอาจจะ พรีออเดอร์ หรือว่าช้านิดนึง ช่วงนี้กระดาษขาดไปนิดนึง นี่ ก็จะได้ดอกแบบนี้ ลิลลี่นี้จะสวยแล้วก็ได้พื้นที่เนาะ เดี๋ยวเราขอต่ออันนี้ให้เสร็จก่อนนะ ยี่สิบห้า ดอก ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปักดอกกันต่อนะคะเพื่อน เริ่มเลย ก็เสียบไปดอกแรก มุมมุมเว้นไว้ตรงนี้ว่าเราจะเว้นระยะห่าง ดอกนี้ให้ขยับลงมาจากใบด้านบนนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวนะ จากกระดาษนิดนึงเนาะ ให้กระดาษโปร่งไปกว่า ก็ลงเลย แถวแรก ช่องไฟพอดีกัน อ่า เราก็จะได้ครึ่ง นี่ได้วงกลม แล้วต่อไปก็ใส่แถวที่สอง ก่อนที่จะใส่แถวที่สอง เราก็จะใส่กระดาษลงไป ก็ไม่อยากให้ไม้ทะลุนะ เราเสียบนี้เสร็จแล้วเราก็ดันไม้นี่ขึ้นมา ว่าจะเอาความสูงเท่าไหร่ แล้วก็ดันไม้อย่างนี้ลงไป จะได้ไม่ต้องไปตัดไม้ ก็ไล่ใส่กระดาษ อ่าตอนนี้ก็ใส่กระดาษ เรียบร้อยนะแล้วก็มาใส่ดอกไม้ แถวที่สองต่อก็สลับหวัง สลับช่องไป ก็ทั้งหมดยี่สิบสี่ดอกนะทุกคนเราทำไว้ยี่สิบห้ามันเหลือหนึ่งดอก แบบนี้นะเสียบด้านใน เราก็ใส่กระดาษเข้าไป ช่วงดอกนี้นะคะ อย่างที่บอกนะพออย่างนี้ก็ไม่ต้องตัดเนาะจะเอาแค่ไหนเราก็ขยับไป สำหรับเพื่อนๆที่ทำนะคะ ก็ลองกะประมาณดูว่ากระดาษหนึ่งม้วน ของเราได้ประมาณกี่พวงนะ ของเรา ก็แรกๆก็ทำอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ทำมีทำ พวงใหญ่กลมแบบนี้ด้วย แล้วก็ พวงที่ ใบโพธิ์ด้วยเงี้ยหลายอัน แต่ก็ให้มันได้กำไรนะทุกคน ทำแล้วก็ อย่าให้ขาดทุน เพราะว่าเราไม่ใช่การกุศล เราก็ต้องมีค่าแรงแล้วก็ ต้นทุนค่าอุปกรณ์ด้วยเนาะ อ่า นี่เลย อันนี้ก็ร้อย แล้วเราก็ปกติ อ่า สไตล์เราก็เราจะใส่โบสองข้างนะ แบบนี้ก็เรียบร้อยเลย เสร็จแล้วเราก็มาแต่งด้วยโบนะ นี่เราจะเสียบโชว์ไว้เฉยๆนะ ต้องรอ ติดป้ายก่อนเนาะว่ามันจะอยู่ระดับไหน ก็บางคนจะไม่ติดก็ได้นะ หรือว่าใช้โบที่เป็นตาข่ายก็ได้ เราก็จะติดโบประมาณนี้ ค่ะเพื่อนๆสำหรับพวงหรีดของเรานะคะ พวงหรีดแบบกลมโดยใช้ โครงไม้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็ดูแล้วก็ลองทำตามนะคะ ดูเหมือนจะง่ายนะคะ ทำก็ไม่เกินความสามารถของเราค่ะ เพื่อนอาศัยการฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ฝึกทำบ่อยๆค่ะ แล้วเราก็จะเรียนรู้นะคะ ประสบการณ์จะสอนเราเองนะคะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆก็จะทำได้เร็วขึ้นนะคะ ตอนแรกๆเราทำก็พวงหนึ่งก็ใช้เวลานานมากนะคะ เสียบเข้าเสียบออกนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ต้องอาศัยการฝึกฝนจริงๆนะคะ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ตรงไหนไม่เข้าใจหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ยินดีให้คำแนะนำนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเกรงใจนะคะ แต่ว่าเราอาจจะตอบช้าหรือว่าโทรมาอาจจะไม่ค่อยได้รับสายนะคะ ยังไงก็จะโทรกลับนะคะ เดี๋ยวเราจะฝาก ไลน์เบอร์โทรในการติดต่อให้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่าเรามีงานประจำด้วยนะคะ เราก็จะแบ่งเวลามาทำงานเสริมด้วย แล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดก็โชคดีที่ ยังไม่มีงานอย่างอื่นมาซ้อน เราก็มาแบ่งปันเพื่อนๆกันนะคะ ยังไงดูแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ หรือเพื่อนๆที่เป็นร้านดอกไม้เหมือนกันนะคะ มีวิธีแนะนำหรืออะไรที่มันจะง่ายกว่านี้นะคะ ก็แนะนำเราได้สำหรับ คลิปของเรานี่คือเป็นวิธีของเรานะคะเพื่อนๆที่เราทำมาทุกวันนี้แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆนะคะหนึ่งก็ทำแล้วก็ขายได้นะแล้วก็สร้างรายได้ได้ก็เลยนำมาแบ่งปันนะก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ